สวัสดีครับ วันนี้ก็มารีวิวขัดเคลือบโคมไฟหน้าเหมือนเดิมครับ บายช่างดาฟ ขั้นตอนแรกก็แปะกระดาษกาวก่อน กันชิ้นงานนะ กันสีรถ หลังจากแปะกระดาษกาวเสร็จก็มาเริ่มขั้นตอนขัดนะครับ ผมจะใช้ทั้งหมด 4 เบอร์ เบอร์แรกจะเป็นเบอร์ 600 เบอร์ 2 เบอร์ 1000 เบอร์ 3 1,500 และเบอร์สุดท้ายจบด้วยเบอร์ 2,000 เบอร์แรกก็จะเป็นการปรับผิว พวกรอยลึกรอยต่างๆ รวมทั้งคราบไคลนะครับ ขั้นตอนขัดเป็นขั้นตอนที่สำคัญ ถ้าเพื่อนๆทำเอง ขอให้ใจเย็นนะครับ ค่อยๆขัด ขัดทีละส่วน อย่าลูบมั่ว หลังจากขัดเสร็จนะครับ จบที่เบอร์ 2,000 แล้วก็ ทำความสะอาดชิ้นงาน แกะกระดาษกาวออก ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนเคลือบแล้วครับ การเคลือบจะเป็นการเคลือบ steam คือใช้แค่ไอของตัวเคลือบหรือแลคเกอร์ เคลือบ แค่พอประมาณ ถึงเคลือบหนา ถึงเวลาก็กลับมาเหลือง จะทำการขัดยาก ใช้เวลานาน ใช้เบอร์กระดาษทรายหยาบขึ้น ไม่เหมาะที่จะเคลือบหนา แต่ถามว่า เคลือบ steam หนาไหม บอกเลยว่าหนา หนาเพียงพอต่อการใช้งาน ปัญหาที่ผมเจอส่วนใหญ่ ตอนเคลือบก็คือเรื่องลมครับ เพราะด้วยผมส่วนใหญ่จะรับงานนอกสถานที่ การคุมลม คุมได้ยาก หามุมหา ที่เคลือบยาก ถ้างั้นถ้าเพื่อนๆเป็นไปได้ทำเองที่บ้านก็ควรจะหลีกเลี่ยงลม หาที่ลมสงบนะครับ จะทำให้เคลือบง่าย เคลือบเสร็จไว ไม่เปลืองน้ำยา ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เป็นไงบ้างครับ ใส เคลียร์ เหมือนใหม่ เห็นผลชัดเจน 100% ครับผม ถ้าใครอยากทำตาม สามารถทำได้เลย ซื้อของมาทำได้เลยครับ
ใสๆ
ใสๆ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ